คลิปนี้จะเป็นคลิป Reaction นะครับ กับการเปิดตัว Teaser Fantastic Four ภายใต้ MCU หรือ Marvel Studio เรามาดูไปพร้อมกันครับ ว่าใน teaser นั้นมีอะไรบ้าง และมีอะไรน่าสนใจ โปรดกดไลค์และ Subscribe และเข้าไปรับชมกันได้เลย สวัสดีครับ พบกับ Oh See This Studio ช่องของคนรักหนัง การ์ตูน อนิเมะ และ comic
A special look at the Fantastic Four.
โอ้โลโก้นี้ดูเรโทรมากครับ เหมือนหนังสมัยก่อนเลย
This equation not only confirms alternate dimensions, it suggests that parallel Earths exist on different dimensional planes.
รีดริชาร์ดฮะ
Who wants to see a big explosion? Glasses.
เขาเป็นอัจฉริยะนะครับของโลกนี้
The best pilot in the world right here.
Yeah.
นาซา ครับ
Best looking he means.
Well, that is, that, that is one interpretation.
No, that's the only interpretation.
Of course.
Here is the kitchen.
We make a point to have family dinner once a week, Sunday at eight on the dot.
รถบินได้ น่าจะเป็นรถของในการ์ตูน Fantastic Four นะฮะ
No matter what, we're all here.
มาแล้วภรรยาสุดสวยซูสตอม
We have seven point six million pounds of thrust pushing the vehicle upward.
กริมครับกริม
You talked to three terrific fellas today, but now it's time to make a match. What do you say?
I choose contestant number three.
Contestant number three!
The Thing ฮะ
Astronauts report it feels good. And guidance is internal.
น่าจะเป็นปฏิบัติการก่อนพวกเขาได้พลังนะฮะ
Comms check, everybody sound off.
อาจจะย้อนไปช่วง Fantastic ภาคแรกอะครับ
That last voice you just heard is my baby brother, Jonathan Storm.
การได้พลังคง
And ladies, he is
คล้ายๆกัน
very single.
จอห์นนี่ จอห์นนี่
Ignition sequence start.
ปล่อยจรวดฮะ
Liftoff. We have a liftoff.
Fantastic Four ได้ใจนะ โอ้มีกาแล็กตัสเข้ามาด้วยนะครับ น่าจะเป็นบอสใหญ่ของ Fantastic Four ภาคนี้เลย เพื่อนๆดูจบแล้วเป็นยังไงบ้างครับ กับธีมหนังที่เขาสร้างมาดูแตกต่างจากหนังมาเวลเรื่องก่อนๆเลย อนุมานได้ว่าอาจจะเป็นอีกเส้นไทม์ไลน์หนึ่ง หรืออีก multiverse หนึ่งนะครับของจักรวาล MCU น่าจะไม่ใช่จักรวาลเดียวกับพวกอเวนเจอร์ที่พวกเราเคยดูมาก่อน รวมถึง Deadpool ด้วยธีมหนังเนี่ยให้อารมณ์เหมือนกับโลกอนาคตของคนสมัยก่อนที่เขาได้ จินตนาการกันเอาไว้ ซึ่งได้พัฒนาอารยธรรมเทคโนโลยีและศิลปะ ที่แตกต่างจากโลกปัจจุบันที่เราได้เคยอยู่กัน ดูแล้วมันล้ำสมัยไปอีกแบบหนึ่งครับ ถ้าเพื่อนๆเคยดูเรื่อง Fallout ก็น่าจะ feel feel เดียวกัน กับประมาณนั้นแหละฮะ และตัวเรื่องเนี่ยผมเดานะฮะ น่าจะเป็นช่วงเวลาก่อนที่เขาได้รับพลัง ที่ต้องขึ้นไปบนอวกาศ และโดนพายุสุริยะจนทำให้ได้รับพลังกัน น่าจะเหมือนกับภาคแรกของ Fantastic Four ในจักรวาล Fox นะครับ แต่ผมว่ามาเวลคงจะไม่ทำอะไรเดิมๆอย่างนั้นเป็นอย่างแน่นอน เพราะไม่งั้นมันคงจะน่าเบื่อน่าดูเลย โดย Fantastic Four นะครับของ MCU จะใช้ชื่อภาคว่า First Step ชื่อภาคเนี่ยน่าจะบ่งบอกอะไรบางอย่างกับเราได้ว่า น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของ Incursion หรือเปล่า เพราะว่าภาคต่อไปจะเป็นภาค Avenger Doomsday น่าจะปูบทไปสู่ความยิ่งใหญ่ของจักรวาล MCU เลยก็ว่าได้ เพราะหลังจาก Doomsday แล้วเราจะได้รับชม Avenger Secret War กันต่อเลย ส่วน Fantastic Four First Step เนี่ย เราจะได้รับชมกันในปีหน้านะครับ ในเดือน July หรือเดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า หรือ สองห้าหกแปด นั่นเอง และก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันมาถึงตรงนี้ ถ้าไม่ใจร้ายก็ขอฝากกดไลค์และ Subscribe ไว้ ฝากติดตามกัน ขอบคุณครับ